สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การงานการเงินความรักของท่านสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญนะคะ เรื่องเฮงๆที่จะเกิดขึ้น ท่านจะได้มาหรือไม่ มี มีเรื่องเฮงๆ มีลาภลอยหรือไม่ มารับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาฟังการงานของชาวลัคนาราศีมีนกันก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนสัปดาห์นี้นะคะ ท่านจะมีการติดต่อหรือว่าเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย มีการติดต่อกับผู้คนเยอะขึ้นนะคะ เดินทางบ่อยขึ้น และท่านจะมีโชคลาภข่าวดีจากการเดินทาง มีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องต่างๆนะคะ ถ้าท่านใดกำลังไกล่เกลี่ย หรือว่าพูดคุยอะไรก็ตามสัปดาห์นี้จะสำเร็จ ปัญหาบางอย่างที่ท่านกำลังอึดอัดใจหรือว่าหาทางแก้ทางออกไม่ได้ จะมีทางแก้ทางออกในรอบสัปดาห์นี้ มีคนคอยให้การช่วยเหลือดีโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และต่อมาถ้าท่านทำงานประจำ สัปดาห์นี้เคลียร์งานให้ดีๆ เพราะจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีอะไรให้ท่านทำอยู่ตลอดเวลา และต้องทำใจรอเอาไว้ได้เลยนะคะ มันจะมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับการงาน อาจจะเป็นเพราะว่า งานของท่านเพิ่มขึ้น และต้องรับผิดชอบงานของคน เพราะว่าต้องรับผิดชอบงานของคนอื่น ควบคู่กันไป กับงานที่ท่านรับผิดชอบเป็นประจำ และที่สำคัญงานที่เข้ามา มันเป็นงานที่ท่านไม่อยากทำ เช่น เป็นงานที่ท่านยังไม่เคยทำมาก่อน หรือเป็นงานที่มาพร้อมกับปัญหา ฉะนั้นชาวมีน ถ้าท่านทำงานประจำ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆ อย่าประมาทงาน อย่าชะล่าใจ งานไหนที่สำคัญให้รีบทำให้จบ เพราะว่างานของท่านจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีงานปุบปับฉับพลันเข้ามา และต่อมานะคะ สัปดาห์นี้ การทำงานของท่านจะต้องรอบคอบและรัดกุม ถ้าท่านนะคะ ไม่ละเอียดรอบคอบ อืม ทำงานแบบ ทำเสร็จแล้วส่งเลย ทำเสร็จแล้วส่ง ส่งเลย ไม่ตรวจทาน ไม่เช็คให้ดีๆก่อนส่งงาน โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้ทำงานซ้ำ และระมัดระวังอาการหลงลืมนะคะ ให้ใช้วิธีจดบันทึกดีกว่าใช้ความทรงจำนะคะ อย่า อย่าใช้แค่ความจำนะ ให้จดเอาไว้ วันไหนจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าสัปดาห์นี้ท่านต้องทำอะไรหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ระวังอาการหลงลืมนะคะ ลืมส่งงาน ลืมไปตามนัด ลืมนัดอ่าระวังให้ดีๆและต่อมานะคะให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจ อย่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าเพิ่งตัดสินใจรวดเร็วในสิ่งที่เห็นอย่าเชื่อในสิ่งที่ท่านได้ยินอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะคือท่านจะต้องดู ดูให้ลึกๆและถ้าได้ยินได้ฟังอะไรมานะคะท่านจะต้องสอบถามให้แน่ใจแล้วค่อยตัดสินใจนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆถ้าท่านนะคะตัดสินใจรวดเร็วมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะตัดสินใจผิดพลาดนะคะและต่อมา สัปดาห์นี้นะคะโดยภาพรวมแล้วการงานของท่านไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ท่านจะรับมือได้แก้ไขกับปัญหาได้ในที่สุดนะคะและต่อมาผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การช่วยเหลือจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนนำงานมาให้มีคนเข้ามา นำเสนอ บางสิ่งบางอย่างให้ท่านนั้นพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดูให้ดีๆนะอย่าตัดสินใจรวดเร็วอย่าทำอะไรเร็ว มันจะผิดพลาดเสียหาย โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำและเป็น พ่อค้าแม่ขายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือแม้แต่ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำท่านก็ต้องระวังข้อนี้ด้วยเช่นเดียวกันระวังจะได้งานที่มีปัญหาแต่เขาไม่แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้า นะคะโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านยังคงเก่งนะทำงานได้ดีเลยละแต่มีปัญหาเข้ามาไม่ขาดนะคะและอย่าประมาทการทำงานต่อมาในเรื่องของการเงินการเงินสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านนะคะมีดวงได้เงินพิเศษท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะมีดวงได้เงินพิเศษถ้าท่านนะคะตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองทำได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จอ่าอยากพูดคุยอยากยื่นเอกสารขอกู้ขอยืมหรือว่าอยากจะพูดคุยกับเจ้าหนี้นะคะผ่อนผันหนี้สินได้จะสำเร็จนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีด้านการเงินด้วยเช่นเดียวกันเช่นบางท่านนะคะสัปดาห์นี้ ได้เงินแต่อาจจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินต้องใช้คืนกลับไปนะคะได้เงินแต่จะ มีหนี้สินเพิ่มหรือบางท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วยเหลือหนุนหลังด้านการเงินท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์คนเมตตาค่ะ ต่อให้ท่านทำงานประจำเพียงช่องทางเดียวการเงินของท่านยังไงท่านก็หมุนเงินง่ายหมุนเงินคล่องเพราะท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่ไหวพริบดีแก้ไขกับสถานการณ์เก่งจะส่งผลดีกับท่านในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันบางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางค้าขายนะคะสัปดาห์นี้ท่านจะมีออเดอร์เพิ่มจะได้ออเดอร์เพิ่มจะมีข่าวดีจากการเดินทางการพูดคุยนะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไป รับงานอิสระฟรีแลนซ์ทำงานรับจ็อบ หรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหารับซ่อม service อ่าสัปดาห์นี้มีเงินเข้ามาให้ท่านใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตด้วยนะคะ ถามและต่อมาบางท่านจะค้นพบช่องทางในการนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดด้วย ทีนี้นะคะค่าใช้จ่ายของท่านช่วงนี้จะหมดเงินไปกับการเดินทางยานพาหนะ เพราะว่าท่านจะมีการเดินทางบ่อยพบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้น รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารคนรอบข้างจะเข้ามาเพิ่มขึ้น และให้ท่านระมัดระวังการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเสี่ยง ถ้าท่านอยากจะเสี่ยงก็เสี่ยงแค่พอได้ฟังก็พอนะคะ เหมาะแก่การทำงานหาเงิน ไม่เหมาะแก่การทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ ระวังการเสี่ยงดวง ให้ท่านระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินด้วยนะคะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจอ่อนขี้สงสารด้วย ชาวมีนเป็นคนที่เป็นคนที่ขี้สงสารนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านอยากไป จะได้ชมธรรมชาติ จะได้คือจะได้เห็นอะไรที่สร้างพลังบวก แต่ให้ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ถ้ามีใครก็ตามมาชักชวนท่านนำเงินไปลงทุน อย่าเชื่อเขาง่ายเด็ดขาด ระวังถูกหลอกให้ลงทุนนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง มีเรื่องให้ทำอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้ปิดกั้นตัวเองแบบสนิทเลยล่ะนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้มันเหมือนกับว่าท่านยุ่งกับการทำงานหาเงิน หรือว่ายุ่งกับการเรียนหนังสือ จนไม่นึกถึงในเรื่องของหัวใจนั่นเองนะคะ มีความสุขนะ แต่อาจจะมีคนทำให้ท่านอึดอัดใจอยู่บ้าง ท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ท่านและคู่ครองจะได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกันนะคะ และจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวด้วย คู่ครองคนรักจะให้การช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทอง มีคน support หนุนหลังด้านการเงินอยู่นะคะ สรุปท่านจะมีเรื่องเฮงๆ มีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินค่ะ แต่ว่าเงินที่จะได้มานะคะ หรือท่านทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับการเงินจะสำเร็จ นั่นก็หมายความว่าโชคลาภมาจากตัวของท่านเอง ลงมือทำแล้วสำเร็จได้เงินจากงาน คาดหวังอะไรก็ตาม จะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ